คุณสมบัติที่น่าสนใจถัดมานะครับ ก็คือตัว Quantum Fourier Transform เนี่ยจะดำเนินการกับ input ที่เป็น period function นะครับ แล้วให้ output เนี่ยยังคงเป็น period function นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เคสที่เราจะสนใจกันเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือสมมุติว่าฟังก์ชันของผมนะครับ Fx นะครับ มีค่าเมื่อ x เป็น 0 นะครับ แล้วก็เป็น r นะครับ เป็น 2r 3r แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง k ลบ 1r นะครับ แล้วก็ m อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อผมสมมุติให้ m นะครับ เท่ากับ k คูณกับ r นะครับ โอเค ถ้าผมเอาฟังก์ชันนี้ใส่เข้าไปใน input state นะครับ แปลว่า input state ของผมอ่ะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีค่าอยู่นะครับ เป็นแล้วก็ไม่มีค่า แล้วก็เป็น 1 แล้วก็เป็น 0 0 0 ไปเรื่อยนะครับ 0 0 0 ไปเรื่อยนะครับ เป็นรอบๆนะครับ แบบนี้นะครับ โดยที่แต่ละรอบตรงนี้นะครับ มีระยะห่าง r เท่ากันนะครับ ถ้าจะให้ตรงตามคุณสมบัติหลักของ Quantum State ก็คือ ผลรวม magnitude กำลังสองจะต้องเป็น 1 ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าทั้ง k ตัวเนี่ยเท่ากันทั้งหมดนะครับ แปลว่าแต่ละตัวจะต้องสูงตรงนี้นะครับ เท่ากับ 1 ส่วน square root k นะครับ หรือก็เท่ากับ square root r ส่วน m โอเค เพราะนั้น quantum state ของผมก็อาจจะมี square root r ส่วน m เป็น factor ห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า input เป็นลักษณะนี้เนี่ยนะครับ เราจะได้ว่าตัว quantum Fourier transform นะครับ ถ้าผ่าน QFT นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะยังคงเป็น period function เหมือนกันนะครับ ที่น่าสนใจมากนะครับ ก็คือจะมีค่านะครับที่ตำแหน่งที่ 0 นะครับ k 2k นะครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆแทนนะครับ จนถึง r ลบ 1k นะครับ แล้วก็ m อยู่ตรงนี้ นะครับ อย่างกรณีหลังเนี่ยนะครับ มันก็จะมีด้วยกันทั้งสิ้น r ตัวนะครับ เพราะนั้น ถ้าจะบวกกำลังสองบวกกันเป็น 1 แล้วว่าแต่ละตัวก็จะต้องมีค่าเป็น 1 ส่วน square root r โอเคนะฮะนะครับ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์คุณสมบัตินี้กัน พิจารณา ผลลัพธ์ output นะครับ ผลลัพธ์ นะครับ ผลลัพธ์ของเราเนี่ยถ้าเขียนในรูปที่เป็น Dirac notation เนี่ย เราจะได้ว่า มันจะเป็น summation นะครับ ของ j ตั้งแต่ 0 จนถึง m ลบ1นะครับ ของ magnitude beta j ของ state j ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะพิจารณานะครับ เมื่อ j เนี่ยนะครับ เป็นผลคูณของ k นะครับ ก็คือเมื่อ j มีค่าเท่ากับ k นะครับ คูณ t อะไรสักอย่างนะครับ สำหรับ t นะครับ ตั้งแต่ 0 1 2 ไปเรื่อยจนถึง r ลบ1นะครับ ถ้าแทน k นะครับ จาก m เท่ากับ k คูณ r นะครับ k ก็เท่ากับ m ส่วน r คูณกับ t โอเคนะครับ ทีนี้ ลองนึกตามนะครับ ตัว Quantum Fourier Transform ของเรานะครับ มี 1 ส่วน square root m ห้อยอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ input ของเราเนี่ย นะครับ input ของเราเนี่ยจะเป็น square root r ส่วน m นะครับ ตามด้วย 0 0 0 0 0 0 0 0 นะครับ แล้วก็ ครบเมื่อไหร่ก็ขึ้นมาอีก 1 ส่วน square root r ส่วน m แล้วก็ 0 0 0 อย่างเงี้ยเป็นรอบๆไปนะครับ แล้วก็อันนี้คือ output ที่เราอยากจะหา โอเคนะฮะนะครับ ทีนี้ ถ้าเราอยากจะหา output แถวที่ j นะครับ ตัว beta j ของเราเนี่ยนะครับ beta j ตัวนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ สังเกตว่าที่ แถวที่ j ของเรานะครับ เราก็จะประกอบด้วย 1 นะครับ โอเมก้ากำลัง j โอเมก้ากำลัง 2j ไปเรื่อยๆถูกไหมครับ จนถึงโอเมก้ากำลัง m ลบ1คูณกับ j นะครับ ทีนี้เมื่อเราเอาทั้งหมดนี้มา dot กันนะครับ เราจะได้ว่า นะ ตัว beta j นะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับ อย่างแรกผม1 1 1ส่วน square root m มาก่อนนะครับ แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นผลของการ dot นะครับ ก็คือ summation ของอันนี้คูณกันคู่นี้คูณกันคู่นี้คูณกัน แต่สังเกตนะครับ มันเป็นศูนย์ไปเยอะเลยนะครับ ผลของการ dot เนี่ย มันก็จะมี ค่าเป็น square root r ส่วน m นะครับ คูณด้วย โอเมก้าแค่บางตัว ถูกไหมฮะนะครับ Input เนี่ย input จะกระโดดทีละ r แล้วมีทั้งหมด k ตัว ผมก็จะมี index y ตั้งแต่ 0 จนถึง k ลบ1นะครับ ของsquare root r ส่วน m คูณกับโอเมก้ายกกำลัง j นะครับ คูณกับ y คูณกับ r y คูณกับ r ซึ่งนะครับสังเกตว่า กรณีที่ j เนี่ยเป็นผลคูณของ k นะครับ หรือเป็นผลคูณของ m ส่วน r ตรงเนี้ยนะครับ ไอ้ตัวนี้ โอเมก้ายกกำลัง j คูณกับ yr ตรงนี้นะครับ ผมก็อาจจะเขียนได้ว่าเป็นโอเมก้ายกกำลังm ส่วน r คูณกับ t ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณด้วย y คูณด้วย r นะครับ เมื่อผมตัด r ออกไปนะครับ ตัดกันไปนะครับ เราจะเหลือโอเมก้ายกกำลัง mt คูณด้วย y นะครับ y เป็นอะไรก็ได้ แต่สังเกตนะครับ โอเมก้ายกกำลัง m มีค่าเป็น 1 เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเอาไปยกกำลัง t หรือ y สำหรับจำนวนเต็ม t หรือ y ใด ๆ ก็ตามเนี่ย ตรงนี้จะมีค่าเป็น 1 เสมอ เราก็จะได้ว่านะครับ ผลลัพธ์ของเราตรงนี้จะเป็น 1 ส่วน square root m นะครับ แล้วก็ square root r ส่วน m ผมดึงออกมาด้วยกันเลยนะครับ ข้างใน summation ผมจะเหลือ 1 นะครับ บวกกันทั้งหมด k ตัว นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ k หรือก็คือ m ส่วน r นั่นเอง นะครับ เพราะนั้นจากตรงนี้ ถ้าผมตัดกันออกไปนะครับ m ตัดกันไปหมด ข้างล่างมี square root m 2 ตัว ข้างบนมี m นะครับ ทางนี้มี square root r ข้างล่างมี r ก็จะเหลือ 1 ส่วน square root r นะครับ จากตรงนี้นะครับสังเกตว่า เรารู้ว่า beta j เนี่ยจะมีค่าเป็น 1 ส่วน square root r เมื่อ j เนี่ยเป็น multiple ของ k ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด r ตัว เพราะนั้นถ้าทั้ง r ตัวเนี่ยมี amplitude เป็น 1 ส่วน square root r ทั้งหมดแล้ว แปลว่าถ้าผมเอา magnitude กำลังสองของทั้ง r ตัวนี้รวมกันมันมีค่าเป็น 1 แล้วนะครับ เราก็จะสามารถสรุปได้ทันทีว่า กรณี j อื่นๆนะครับ beta sub j ตรงนี้จะต้องมีค่าเป็น 0 อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อ j ไม่ใช่ ผลคูณ ของ k หรือ m ส่วน r นะครับ เพราะนั้นจากตรงนี้เราเลยสรุปได้ว่าผลลัพธ์ของเรานะครับ เมื่อเอามาพลอตเป็นฟังก์ชันนะครับ เราจะได้ว่า ตั้งแต่0นะครับ แล้วก็ k ใช่ไหมครับ หรือ m ส่วน r นั่นแหละนะครับ 2m ส่วน r หรือ 2k แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมี magnitude เนี่ยโผล่ขึ้นมา ที่ความสูง 1 ส่วน square root r เท่ากันทั้งหมด ในขณะที่ ตัวอื่นๆเนี่ยจะมีค่าเป็น 0 นั่นหมายความว่าผลลัพธ์ของเราเนี่ย ก็จะเป็น period function เหมือนกันนะครับ ที่มี period กว้างเท่ากับ k นะครับ จาก input ที่เคยมี period กว้างเท่ากับ r นะครับ ผลลัพธ์จากการทำ quantum Fourier transform เราจะได้ฟังก์ชัน output ที่ผลลัพธ์เป็น period เหมือนกัน ที่ period เนี่ยมีค่าเท่ากับ k